ก้อยเนื้อลำๆแซ่บๆมาแล้วจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องกูคู่กูคนนะเจ้า วันนี้ปะกับป้าเมย์แหมแล้วเจ้า วันนี้ป้าเมย์จวนมากินอันนี้เลยจ้ะ ก้อยจ้ะ ก้อยเนื้อหรือว่าลาบเนื้อนั่นแหละค่ะ ผักกับผักแก้มก็จะมีนี่เจ้าผักกาดหินค่ะ มีไอ้ผักชีลาว แล้วก็จะมีต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือค่ะ มะเขือม่วง มะเขือเปราะ แล้วก็มีบะแตง แล้วก็มีบะฮอยเจ้า มาเจ้ามากินด้วยกันเลย ตีขาดบ่ได้เลยก็คือข้าวเหนียวค่ะ มาเจ้าหาข้าวหาปลามากินตัวกับป้าเมย์ด้วยนะเจ้า อู้ผิดอู้ถูก นี่ค่ะ เป็นก้อยแล้วค่ะ ก้อยแต่ว่าซอยทีค่ะ ขอสุมาอภัยไผ่ตีบะกินดิบตัวเน้อเจ้า ไผ่ที่บะกินดิบก็เอาไปทำให้มันสุกเน้อเจ้า แซ่บจ้ะ ล้ำ ตอนแรก <coughs> ป้าเมย์ว่าจะลาบแบบเหนือจ้ะ แต่หาพริกลาบปะปะ ก็เลยได้ได้ก้อยแบบอีสานจ้ะ หมูยอทอด ข้าวติดมือ <coughs> อืม ต้นหอม แซ่บจ้ะ ล้ำ บ่หอย ผักชีลาว สะระแหน่ขาดตลาดจะเป็นเปื่อน ไม่มีค่ะ เลยไม่ได้ใส่ ตับ ตับจนเปื่อน ป้าเมย์ซอยใส่ตอนใหญ่ๆเลย ผักขี้ริ้ว หมูยออ่ะ <coughs> ตับน่ะมันกรึบๆน่ะมันต้องเคี่ยวมันเหมือน ไม่งั้นมันก็จะเหมือนแบบบะเกี๊ยวอ่ะถ้าเขาบะเกี๊ยวเหมือนอ่ะ อืม อืม ป้าเมย์ใส่เลือดหนักไปหน่อยจ้ะ มันก็เลยแบบ คุยยากน่ะ เนี่ย เวลาเราคุยมันมันยากน่ะ มันจะทำให้ข้าวเละ ผักขี้ริ้วมันเหนียวจ้ะ ปอแล้วเจ้าเปิ่นๆเวลามันผ่านมานักแล้วเจ้า อันนี้เดี๋ยวป้าเมย์จะเอาไปคั่วแล้วมากินต่อตอนเย็นค่ะ สำหรับคลิปนี้นะเจ้าขอบคุณค่ะที่พอกันจนจบคลิปป้ากันใหม่คลิปหน้าเจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย